สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอกไก่อบกับมันฝรั่งกันค่ะ หมักไก่ด้วยผงรสดีแล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ใช้อกไก่ไม่ติดมันนะคะ เลาะหนังออกค่ะ วันนี้เราจะอบในกระทะนะคะ โดยใช้น้ำค่ะ จะไม่ใช้น้ำมันนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่อกไก่ลงไปค่ะ จะใช้น้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เรามาเตรียมมันฝรั่งค่ะ วันนี้จะหั่นเป็นชิ้นโตๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่าแห้งเกินไปก็เติมน้ำได้นะคะ จะเพิ่มฟักทองเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็หัวหอมค่ะ แล้วก็นำหัวหอมไปใส่ในไก่เลยนะคะ จะได้หอมๆสุกไปพร้อมกันค่ะ กลับด้านนะคะ ให้สุกทั่วถึงค่ะ อันนี้แห้งไปนิดนึง เราก็เติมน้ำลงไปนะคะ เนื้อไก่จะได้ฉ่ำๆนะคะ แล้วก็ปิดฝาอบไว้เลยค่ะ นี่คือผักที่เราเตรียมจะใส่ไว้ในไก่ของเรานะคะ ไก่ด้านในนี่ก็สุกแล้วนะคะ กลับด้านนะคะ กลับด้านไปมาเรื่อยๆค่ะ เราจะอบกับน้ำให้เนื้อไก่สุกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ผักที่เตรียมลงไปค่ะ ใส่ฟักทองแล้วก็ใส่มันฝรั่งนะคะ นี่ก็จะอบต่อจนผักสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำจิ้มกันค่ะ เราจะใช้ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันงาค่ะ ใช้แค่สองอย่างค่ะ เป็นน้ำจิ้มงานะคะ เด็กๆบ้านนี้จะชอบทานน้ำจิ้มงาค่ะ แล้วก็ตามด้วยงาคั่วค่ะ หอมๆค่ะ ทำง่ายๆค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ มาดูที่ไก่ของเราค่ะ ไก่และผักนะคะ อันที่จริงเนี่ยคือไก่นะสุกแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะเรียกว่าอะไรดี เรียกว่าจี่นะคะ เราจะจี่ต่อให้ไก่ข้างนอกเนี่ย เกรียมๆนิดนึงนะคะ ส่วนผักก็เริ่มสุกแล้วค่ะ ฟักทองนี่จะสุกง่ายนะคะ จะสุกเร็วกว่ามันฝรั่งค่ะ แบบนี้คือได้ที่แล้วนะคะ ถ้าไม่ชอบสีเข้มแบบนี้ก็คือใช้ได้เลย แต่ว่าของบ้านเราเนี่ยจะจี่ต่ออีกสักพักนึงให้เป็นสีเข้มๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำมาจัดเรียงใส่จานเลยนะคะ อันนี้จะเป็นมื้อเช้าของเด็กๆนะคะ วันนี้ค่อนข้างตื่นเช้าค่ะ ก็เลยมีเวลาทำอะไรที่มันแบบสโลว์ไลฟ์แบบนี้ได้นะคะ พร้อมน้ำจิ้มงาของเราค่ะ ไก่อบมันฝรั่งและฟักทองนะคะ ควันฉุยหอมน่าทานเลยค่ะ ทำง่ายๆค่ะ แต่อาจต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ มาทานอาหารเช้ากับเด็กๆกันค่ะ